ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ จอ Android และกล้อง 360 องศานะครับ มีสเปคให้เลือกเพียบๆเลยนะครับ แรม 2 แรม 4 แรม 6 นะครับ เพิ่มความเร็วตามสเปคที่ลูกค้าต้องการนะครับ นี้ลูกค้าขับมาจากระยองนะฮะ ก็มาติดตั้งตัวของกล้อง Bird Eye View นะครับ 360 องศานะครับ จัดให้ครบๆเลยนะครับ มี ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ Isuzu นะครับ ใส่ได้หมดนะครับ Pajero โมเดลเก่าก็ใส่ได้นะครับ ติดตั้งตามนะฮะตำแหน่งที่มาตรฐานนะครับ มีทั้งกระจกข้างซ้ายขวากระจกหน้าและ กันชนหน้านะครับ แล้วก็ตัวของด้านท้ายนะครับ ใส่ให้ครบจบที่เราเลยนะครับผม โทรได้เลยครับ 0909546999 นะครับ ตัว กล้อง 360 องศานะครับ ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ทุกรุ่นนะฮะ ใส่ได้หมดนะครับ แล้วก็มีจอเพดานกลางนะครับ sub box นะ ลำโพงนะครับ เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ by TJ ขับแต่งรถนะครับ โทรได้เลย 0909546999 นะครับ 0907885999 นะครับ ร้าน TJ ยินดีรับใช้ครับ